สวัสดีจ้า พาไปดูหมูทุกคน เป็นยังไงอยู่ เป็นยังไงอยู่คะ หลังจากแยกลูกไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่น้อง สิบแปดหรือสิบเก้า ถ้าสิบแปดก็ห้าวัน สิบเก้า ห้าหก หกหมื่น เจ็ดหมื่น โอ้อาทิตย์จะอาทิตย์เป็นสัตว์แล้วทุกคน เป็นสัตว์สามวันละ ดูข้าวไม่กินเลย <laughs> งัดทิ้งหมดเลยดู อย่าดึงเสื้อแม่ ดู บ่กินข้าวเลย นะ นะ ปีนละ ปีนละ ดู ยืนเท่เลยอะ อะไร นิ่งหรือยังล่ะ ฮะ ไม่เอา <laughs> นิ่งยัง ฮะ นิ่งยัง มาให้ดูเลย ฮะ อย่าหันตามสิ ยืนมองเลยเหรอลูก มายัง ยัง <laughs> ยัง ยังไม่มา ดูพ่อเอาอะไรมาห้อยไว้ ยังไม่มา ยังไม่มา นิ่งยัง <laughs> ตาม เมื่อเสาร์แฟนเขาไป เขาบอกว่านิ่งแล้วนะ แต่ว่ายังตามอยู่ เขาก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน บางตัวก็นิ่งแล้วก็ตาม บางตัวก็นิ่งนู่นแหละ เวลาพ่อหมูมาหนูแหละ ยืนนิ่ง <laughs> อะไรลูก อะไร เออ โอ้ โอ้ อาบน้ำยัง เป็นสัตว์แล้ว สามมื้อนี่พี่น้อง วันนี้ไม่กินข้าวเลยทุกคน แน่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  มื้อเช้ารถ รถเขามาเนาะ โอ้ย เขายืนมองอยู่ตรงเนี้ย ปีนอ่างอาหารยืนมองเขาอยู่ <laughs> ว่ายังไง ตัวเองยังไม่นิ่งไงเนาะ มันยังบ่นิ่งเนาะทุกคน <laughs> เข้าไปไม่ได้นะ บ่กล้าเข้าพี่น้อง ให้แต่แฟนเข้า <laughs> พามาดูหมูเพิ่นเป็นสัดเนาะสามมื้อละคอยดูตอนเย็นจะได้ผสมไหม เห็นรถเข้ามายืนนิ่งละ ยืนนิ่งแล้วเห็นไหมได้ยินเสียงรถ ยืนฟังพี่น้อง เพิ่นได้ยินเสียงรถยืนเงียบเลยเห็นไหม <laughs> ใคร รถมาทำไม เห็นบ่ เห็นไหมทุกคน เออ เห็นรถเขามาเพิ่นยืนนิ่งเลย เอออะ ไหน นู่นรถไปบ้านนู้นลูก เดี๋ยวไปดูข้างหลังสิให้เบิ่งบ่ ได้ยินเสียงรถทุกคน เพิ่นได้ยินเสียงรถ เห็นไหม นู่นรถ นู่นนู่นมอง มอง มองรถนู่น เบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งรถออกเด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่เพิ่นยืนฟังอยู่เห็นบ่ แนมแล้วแนมแล้วพี่น้อง หันรถ ดูยืนนิ่งเลย เห็นบ่ เห็นบ่ นู่นรถออกไปนู่นแล้ว ยืนฟัง <laughs> เอ้ย ยังไม่ใช่นะจ๊ะ รอไปก่อนนะ <laughs> อะไร ทำนี่แหละค่ะทุกคน พามาเบิงเนาะ เพิ่นเป็นสัตว์เนาะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่อง แม่มะนาวด้วยนะคะ